จ้ะ
<laughs> ไง
โอเค เอานะ เริ่มนะ สวัสดีครับ วันนี้ผมขอแนะนำตัวเชือกนะครับผม เชือกรัดของ ของเราจะมีหลากหลายความยาวนะครับผม อย่างตัวนี้ยาวตัว สอง เมตรนะครับผมที่เอามา วิธีใช้ง่ายๆนะครับผม โอ เคนะ พยายามอย่าให้เชือกมันหมุนไปหมุนมานะครับ เพื่อที่มันจะได้ง่ายเวลา เวลาดึงมันจะได้ไม่พันกัน ปึ๊บ เราก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ดึง ดึง ดึง ปึ๊บ เหมาะสำหรับคนที่แบบเวลาขนชอบขนของบ่อยๆ แต่ว่าผูกเงื่อนให้มันแน่นไม่ค่อยเป็นนะครับผม นี่อย่างนี้ อันนี้เชือกนี้แน่น เราก็ดึงเข้าไป อยู่ที่แรงดึงเราแล้วว่าแน่นขนาดไหน ปึ๊บ นี่ เชือกนี้แข็งแรงนะครับ ยก ยกได้ เรายกเดี๋ยวยกให้ดู แต่ผมยกไม่ค่อยได้ อัน อันนี้จะเป็นเชือกตัวเล็กนะครับผม ส่วนถ้าใครต้องการแน่นกว่านี้ เราจะมีเชือกตัวใหญ่ ส่วนตัวนี้จะช่วยผ่อนแรงนิดนึง ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบตัวโยกอะครับ เหมือน เหมือนพวกรถสิบล้อที่เขาใช้กัน ใช้นะครับผม ก็คือตัวนี้ครับ เอาเสียบเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็ดึง ดึงอย่างนี้ ดึงให้ ให้ตึงแล้วเราก็ ใช้ตัวนี้ครับ โยกเอา เห็นไหม เชือก เชือกตัวนี้มันจะอยู่ที่แรงของเรา แต่ส่วนนี้มันจะช่วยทดแรง นี่ แค่นี้เหล็กก็แน่นแล้ว ครับผม สำหรับ สำหรับเชือกตัวนี้ครับ พอเราดึง ดึงจนตึงแล้ว ทีนี้ก็สมมุติถ้าจะคลายก็แค่กดตรงนี้ ปึ๊บ เนี่ย มันก็จะคลายของมันเอง มันก็ดึง ทีนี้ถ้าเราจะปลดตัวเชือกอะครับผม ให้ ให้มันหลุดออกจากกัน เราบีบตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็หมุน หมุนมาแนวนี้ นี่ แค่นี้มันจะหลุดแล้ว ปึ๊บ เราก็ดึงออกได้เลย เราก็ดึงเชือก ค่อยๆ ขยับ ปึ๊บ นี่ครับผม เรียบร้อย ถ้าสนใจกดสั่งในตะกร้าได้เลยครับ